สวัสดีค่ะ พบกับการอัปเดตตำแหน่งงานคุณภาพจากเว็บไซต์สมัครงาน nationejobs.com กันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรน่าสนใจสมัครบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ บริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์หลังคา แผ่นผนังและฝ้า ไม้สังเคราะห์ รวมทั้งสินค้าประกอบการติดตั้งหลังคา ภายใต้เครื่องหมายการค้า ตราเพชร ตราหลังคา ตราอาดามัส และตราเจรนาย ช่วงนี้เปิดรับสมัคร เซลส์ประจำภาคใต้ Safety Officer Civil Engineer Telesales and Call Center ทิ้งท้ายกันด้วยคอลัมน์น่าอ่านเช่นเคยนะคะสเวนเซ่นนั้นไม่มีตัวตน เจ้านายก็ถือว่าไม่มีตัวตน แต่การที่คนทั่วไปมองเห็นเป็นตัวตนทุกวันนี้ ก็เพราะพนักงานเป็นผู้สร้างขึ้นมา คำคมจากคุณสุวรรณีจันศรีเกษร Operation Director ผู้บริหารหญิงเก่ง แห่งสเวนเซ่นไทยจำกัด ร่วมเรียนรู้เคล็ดลับความสำเร็จด้านการบริหารจัดการงาน Operation ที่มีกุญแจสำคัญอยู่ที่คำว่าลูก นั่นก็คือลูกค้าและลูกน้อง ในคอลัมน์ Management Corner เว็บไซต์ nationejobs.com ค่ะ